ท่ามกลางความตึงเครียดที่ก่อตัวขึ้นตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เสียงระเบิดคำรามได้ปลุกให้ทั้งประเทศต้องหันมามองดินแดนชายขอบ ที่ซึ่งเหล่าทหารกล้า แบกปืนแบกใจ และแบกความหวังของแผ่นดินไว้บนบ่า ในสถานการณ์ที่อาวุธนัดหนึ่งอาจเปลี่ยนแผ่นดินหนึ่งให้กลายเป็นเถ้าถ่าน ยังมีเขาเหล่าทหารกล้าแห่งกองทัพภาคที่สอง และหนึ่งในแม่ทัพผู้กล้าหาญผู้มีชื่อว่าพลโทบุญสินพาดกลาง ยืนหยัดเป็นหลักให้กับผืนดินอีสานและประเทศไทยทั้งผืน นี่คือบทบันทึกที่ไม่ใช่เพียงเพื่อจารึกเหตุการณ์ปะทะเท่านั้น แต่เพื่อส่งต่อแรงใจสู่ทุกปลายกระบอกปืน ส่งพลังศรัทธาไปถึงดวงใจของเหล่าทหารผู้ไม่เคยรู้จักคำว่าถอย วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม จุดเริ่มต้นของความไม่สงบปะทุขึ้นอีกครั้งที่แนวชายแดนระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา บริเวณพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ โดยเฉพาะรอบปราสาทตะเมือนธม ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เสียงปืนใหญ่และระเบิดกระจายไปทั่วป่าเขา เสียงโดรนบินโฉบเหนือหัว เสียงร้องของพลเรือนที่อพยพข้ามหมู่บ้าน และเสียงเรียกชื่อผู้สูญหายดังกึกก้องเหนือสนามรบ รายงานระบุว่ามีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตหลายราย รวมถึงการสูญเสียของเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายไทย ซึ่งหลายคนต้องเสียแขนเสียขา หรือแม้แต่ชีวิตด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์อันรุนแรงของฝ่ายตรงข้าม ในช่วงเวลาเช่นนี้คำถามไม่ใช่แค่ว่า ใครยิงก่อน แต่คือใครกล้าสู้ต่อเพื่อปกป้องแผ่นดินและประชาชนที่อยู่เบื้องหลังพวกเขา ในสถานการณ์ที่ประชาชนเริ่มตระหนก และข่าวลือแทรกซึมเข้าสู่โลกออนไลน์ การออกมาลั่นคำพูดของแม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินคาดกลาง จึงไม่ใช่เพียงแถลงการธรรมดา แต่คือการแสดงจุดยืนของผู้นำกองทัพไทยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หากจำเป็นต้องรบ เราพร้อมจบศึกภายในสามวัน นี่คือคำประกาศกล้าวที่ดังก้องไปทั่วประเทศ คำพูดที่ไม่ใช่เพื่อยั่วยุ แต่คือความมั่นใจจากผู้นำผู้รู้ดีว่า การรักษาอธิปไตยไม่ใช่แค่เรื่องของกำลังทหาร แต่คือการส่งสัญญาณให้ศัตรูรู้ว่า แผ่นดินนี้มีคนยืนหยัดปกป้อง พลโทบุญสินไม่เพียงพูด เขาลงพื้นที่จริง เดินเท้าเยี่ยมฐานทัพตามแนวชายแดน ให้กำลังใจทหารแต่ละนาย มอบเครื่องยังชีพและอาวุธจำเป็น พร้อมยืนยันว่าทุกการเสียสละคือเกียรติยศของชาติ ในยามที่คำสั่งจากผู้บังคับบัญชาส่งไปถึงแนวหน้า การที่แม่ทัพเดินมาถึงตรงหน้าทำให้ทหารทุกนายรู้ว่า พวกเขาไม่ได้สู้เพียงลำพัง ในแนวรบไม่มีอะไรแน่นอนนอกจากความตายและหน้าที่ ท่ามกลางเสียงปืนและกลิ่นควันดินปืน มีทหารไทยหลายสิบนายที่ยังคงปักหลักอยู่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญ โดยไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการรีกรูตต่างๆ บางนายไม่มีหลังพิง บางคนต้องกินข้าวเย็นบนพื้นดินแข็ง และบางคนไม่ได้กลับบ้านอีกเลย หนึ่งในเหตุการณ์สะเทือนใจคือการเสียชีวิตของทหารหน่วยลาดตระเวนพิเศษ ที่เหยียบกับระเบิดขณะเดินสำรวจแนวเขตชายแดน เหตุการณ์นั้นไม่เพียงพรางชีวิตของชายคนหนึ่ง แต่ยังทิ้งคำถามไว้ในใจของครอบครัวว่า ทำไมต้องเป็นเขา อีกหลายนายถูกสะเก็ดระเบิดและกระสุนข้าศึกเจาะร่างจนบาดเจ็บสาหัส บางคนต้องสูญเสียแขน บางคนต้องสูญเสียขา แต่ทุกคนไม่เคยสูญเสียศรัทธาในคำว่า หน้าที่ แม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินพัดกลาง กล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคงว่า ท่านทำถูกต้องแล้ว ท่านปกป้องแผ่นดินของเรา คำพูดเพียงไม่กี่คำ แต่มีพลังเทียบเท่ากำแพงเหล็กสำหรับหัวใจของคนที่ยังยืนอยู่ในสนามรบ ในขณะที่แนวหน้าเต็มไปด้วยเสียงปืน แนวหลังของประเทศไทยกลับเต็มไปด้วยเสียงภาวนา เสียงของประชาชนผู้ห่วงใยถูกส่งตรงผ่านจอมือถือ วิทยุและคลื่นสื่อทุกช่องทาง แฮชแท็กอย่าง ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด และทหารไทยสู้เพื่อแผ่นดิน ปรากฏเต็มหน้าสื่อสังคมออนไลน์นับล้านโพสต์ บางคนโพสต์ภาพธงชาติ บางคนวาดภาพทหารยืนถือปืนริมแนวชายแดน บางคนเขียนจดหมายส่งแรงใจถึงทหารที่ไม่รู้จักชื่อ แต่รู้ว่าคือผู้เสียสละเพื่อเรา ประชาชนตามหมู่บ้านชายแดนแม้ต้องอพยพจากบ้าน แต่หลายคนเลือกอยู่เพื่อช่วยเหลือทหาร ทำอาหาร ส่งน้ำ และปลอบขวัญกันเอง บางครอบครัวแม้มีลูกชายเป็นทหารก็ยังกล่าวว่า ถ้าชาติเรียก เราจะให้เขาไปอีกพันครั้งก็ยอม แม่ทัพภาคที่สอง รับรู้ทุกเสียง ทุกความห่วงใย และส่งกลับมาเป็นคำสั่งให้ทหารปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอดทน สุภาพ ไม่ประมาท และพร้อมทุกเวลา ไม่ใช่เพื่อการรบ เพราะการรบครั้งนี้ไม่ได้มีแต่ทหารที่ยืนอยู่แนวหน้า แต่มีทั้งแผ่นดินไทยยืนอยู่เคียงข้างพวกเขา กลางป่ารกทึบ ริมเขตรั้วชายแดน บางจุดไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีแม้แต่เต็นท์ให้พักพิง ทหารไทยหลายร้อยนาย ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ทั้งฝนตกหนักยาวนานหลายวัน ยุงลาย ดินโคลน และความกดดันจากเสียงปืนของข้าศึก บางวันต้องนอนบนพื้นดินเปียก บางคืนไม่มีเสียงของคนคุยกัน มีแต่เสียงเครื่องวิทยุสื่อสารเบาๆ และเสียงลมหายใจที่ไม่รู้ว่าจะได้สูดอีกนานเท่าใด แต่ในขณะที่แนวหน้าเต็มไปด้วยความลำบาก เสียงจากแนวหลังกลับเริ่มแตกแยก บางคนวิจารณ์รัฐบาลอย่างรุนแรง บางกลุ่มโจมตีทหารว่าไม่ทำอะไร บางฝ่ายปล่อยข่าวปลอมทำให้ประชาชนสับสน ในยามที่แผ่นดินกำลังสั่นสะเทือนจากภัยภายนอก นี่ไม่ใช่เวลาในการทะเลาะกันเอง แต่คือเวลาที่คนไทยทุกคนต้องหันหน้ามาหากัน จับมือกันไว้ แล้วพูดคำว่า เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน ทุกคำเตือนของรัฐไม่ได้ออกมาเพราะต้องการกดขี่ แต่คือมาตรการเพื่อปกป้องชีวิตของพวกเรา หากแนวหลังมั่นคง มีวินัย เชื่อมั่น และสามัคคีกัน แนวหน้าก็จะมีพลัง และถ้าแนวหน้าชนะก็หมายถึงชัยชนะของแผ่นดินไทยทั้งผืน ทหารไทยกำลังยืนอยู่ในแนวแรกของสนามรบ แต่คนไทยทุกคนคือแนวหลังที่สำคัญไม่แพ้กัน หน้าที่และความหวังของชาติ เมื่อเสียงปืนสงบลง เมื่อสนามรบเงียบงัน เมื่อธงชาติยังคงโบกไสวเหนือแผ่นดินไทย คือสัญลักษณ์ว่าทหารไทยได้ทำหน้าที่แล้ว ผู้บังคับบัญชาที่แบกรับความกดดันมหาศาล หรือแม่ทัพภาคที่สองที่ต้องรับผิดชอบทั้งชีวิตลูกน้อง และความสงบของภาคอีสานทั้งหมด ทุกคนกำลังปฏิบัติภารกิจในหน้าที่สูงสุด เพื่อชาติ เพื่อแผ่นดิน เพื่อประชาชน ในสงครามไม่มีใครอยากเป็นผู้แพ้ แต่ในความสามัคคีไม่มีใครเป็นผู้พ่าย แม้กระสุนจะปลิดชีวิตคน แต่กำลังใจจากแนวหลังคือเกราะที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเหล็กกล้า ประเทศไทยจะเดินต่อไปได้อย่างมั่นคงก็ต่อเมื่อประชาชนทุกคน รู้หน้าที่ รู้รักสามัคคี ไม่ปล่อยให้ใครมายุยงหรือใช้ความขัดแย้งภายในมาเป็นช่องโหว่ให้ศัตรูภายนอก แม่ทัพไม่ใช่ผู้วิเศษ ทหารไม่ใช่เครื่องจักร แต่พวกเขาคือมนุษย์ที่เสียสละชีวิต เพื่อให้พวกเรามีชีวิตที่ปลอดภัยกว่าเดิม ในนามของแผ่นดินไทย ขอให้เสียงของพวกเรา คือคำขอบคุณ คำให้กำลังใจ และคำสัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งพวกเขา แม้ในยามศึกหรือยามสงบ ขอบคุณทหารไทย ขอบคุณแม่ทัพทุกนาย และขอบคุณประชาชนไทยที่ยังไม่ลืมว่า ประเทศนี้เป็นของเราทุกคน